สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชลิดา นามโส วันนี้จะมาสรุปเนื้อหาบทที่หนึ่งถึงบทที่ห้าค่ะ บทที่หนึ่ง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในประเทศไทย ผ้าทอในแต่ละภูมิภาคมีความเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นแตกต่างกัน เนื้อหาความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทอในแต่ละภูมิภาคของประเทศไทย ในบทนี้กล่าวถึงผ้าทอในแต่ละภาค ผ้าทอในบริเวณภาคเหนือหรือล้านนา ปัจจุบันคือบริเวณภาคเหนือได้แก่จังหวัดเชียงราย ลำพูน ลำปาง แพร่ น่าน เชียงใหม่ และแม่ฮ่องสอน จนถึงดินแดนบางส่วนของประเทศพม่า ประเทศจีน และประเทศลาว ลายผ้าในภาคเหนือประกอบไปด้วย ลายล้วงหรือเกาะ ลายเก็บมุก และลายคาดก่าน ผ้าทอภาคอีสานนะคะ การทอผ้าที่สำคัญของชาวอีสานคือ การทอผ้าเพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้ในครัวเรือน ผ้าซิ่นของกลุ่มไทยลาวนิยมใช้ลายขนานกับลำตัว ต่างกับ ซิ่นล้านนาที่นิยมลายขวางลำตัวและนุ่งยาวกรองเท้า ชาวไทยลาวนิยมนุ่งสูงระดับเข่าหรือเหนือเข่า ภาคกลางนะคะ ผ้าทอตามกรรมวิถีพื้นบ้านในบริเวณภาคกลาง ส่วนมากเป็นกลุ่มชนเผ่าไทยที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ตามถิ่นต่างๆ ได้แก่ กลุ่มไทยพวน ไทยยวน ไทยดำ เป็นต้น กลุ่มชนเชื้อสายไทยลาวเข้ามาตั้งถิ่นฐานในบริเวณภาคกลาง ด้วยสาเหตุทางการเมืองในอดีต ในส่วนของผ้าทอในภาคกลางนะคะ จะเป็นลายนกคลุ้มนะคะ เป็นลายที่มีความหมายถึงการอยู่ คุ้มเหย้า คุ้มเรือน คุ้มผัว คุ้มเมีย บังเกิดความเป็นสิริมงคลต่อคู่ชีวิตค่ะ ภาคใต้นะคะ วัฒนธรรมการทอผ้าของปักษ์ใต้นะคะ ส่วนหนึ่งจะเริ่มต้นขึ้นที่เมืองนครศรีธรรมราช ก่อนที่จะกระจายไปสู่ที่อื่นๆ การทอผ้าที่เมืองนครศรีธรรมราชนั้นกล่าวกันว่า เริ่มตั้งแต่สมัยเจ้าพระยานครศรีธรรมราช ยกทัพไปปราบเมืองไซบุรี แล้วกวาดต้อนเชลยเข้าไว้ที่เมืองนครศรีธรรมราช ชาวไซบุรีได้สอนการทอผ้ายกให้เด็กสาวและลูกหลานของกรมการเมือง ตลอดจนชาวบ้านที่สนใจ กล่าวกันว่า พระเจ้านครศรีธรรมราชให้ความสนใจการทอผ้ามาก จนถึงขั้นเคยมีเรื่องหมางใจกับเจ้าเมืองสงขลาในปีพ.ศ. สองพันสามร้อยยี่สิบ เพราะเจ้าพระยานครศรีธรรมราช สั่งให้กรมการเมืองออกไปเกณฑ์เอาช่างทอผ้าซึ่งเป็นบุตรสาวของกรมการเมืองสงขลาและบุตรสาวของราษฎรเมืองสงขลาเข้ามาไว้ที่เมืองนครศรีธรรมราช บทที่สอง ความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับผ้าทออีสาน กลุ่มชาติพันธุ์ในภาคอีสาน เชื้อชาติหรือพันธุ์มนุษย์ แต่เดิมหมายถึงลักษณะทางชีวภาพของคน ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนทางลักษณะรูปพรรณ เส้นผม และตา ชาติพันธุ์ คือการมีวัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภาษาพูดเดียวกัน และเชื่อว่าสืบเชื้อสายมาจากบรรพบุรุษกลุ่มเดียวกัน เช่น ไทย พม่า กะเหรี่ยง จีน ลาว เป็นต้น บทที่สาม ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนบน ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนบนในแต่ละจังหวัดในภาคอีสานตอนบนนะคะ ผ้าทอกับวิถีชีวิตของคนในแต่ละจังหวัด มีประวัติที่มาของการผสมผสานภูมิปัญญาคนในท้องถิ่น ผ่านผืนผ้าที่มีความหลากหลายของผ้าแบ่งตามกรรมวิธีการผลิต กลุ่มจังหวัดในภาคอีสานนะคะ ถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ค่ะ กลุ่มจังหวัดอีสานตอนบนนะคะ ถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มดังนี้ค่ะ ตอนบนหนึ่งนะคะ ได้แก่จังหวัดบึงกาฬ เลย หนองคาย หนองบัวลำพู และอุดรธานีค่ะ ส่วนตอนบนที่สองนะคะ ประกอบไปด้วยนครพนม มุกดาหาร และสกลนครค่ะ ในส่วนของลายผ้าอีสานตอนบนหนึ่งนะคะ จังหวัดบึงกาฬนะคะ ลายหมากเบง จังหวัดเลยนะคะ ผ้าลายดอกฝ้ายเมืองเลยค่ะ จังหวัดหนองคายนะคะ ผ้าลายนาคใหญ่ จังหวัดหนองบัวลำพู ผ้าลายขิดสลับหมี่ และจังหวัดอุดรธานี ผ้าลายก้นหอย และในส่วนของลายผ้าอีสานตอนบนสองนะคะ จังหวัดนครพนม ผ้ามุก จังหวัดสกลนคร ผ้าลายนครธรรม และจังหวัดมุกดาหาร ผ้าไหมมัดหมี่ลายแก้วมุกดาค่ะ บทที่สี่นะคะ ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนกลางค่ะ อีสานตอนกลางนะคะ กลุ่มจังหวัดภาคอีสานตอนภาค กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนกลางนะคะ ประกอบด้วย จังหวัดกาฬสินธุ์ จังหวัดขอนแก่น จังหวัดสารคาม และจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ การทอผ้านะคะ เพื่อใช้เป็นเครื่องนุ่งห่มและเครื่องใช้ในครัวเรือนค่ะ ผ้าขิดเกิดจากการใช้ด้ายพุ่งพิเศษ เพื่อใส่สีและลวดลายต่างจากสีพื้น โดยใช้ไม้ค้ำสำหรับทอลายขัดเรียกว่าการเก็บขิด มีหน้าที่ยกด้ายเส้นยืนให้สลับกันเป็นลวดลาย โดยลวดลายขิดมีลักษณะเหมือนกันตลอดหน้าผ้า ในส่วนของผ้ามัดหมี่ เป็นการสร้างลวดลายโดยวิธีย้อมสี โดยออกแบบลวดลายก่อนย้อมสีด้วยเส้นพุ่ง เตรียมลายกรอบไม้หน้ากว้าง เท่ากับหน้ากว้างผ้า ออกแบบโดยใช้เชือกมัดส่วนที่ไม่ต้องการสีไว้ แล้วนำมาย้อมสีก่อนนำมาทอ บทที่ห้า ประวัติความเป็นมาและภูมิปัญญาผ้าทออีสานตอนล่าง กลุ่มจังหวัดอีสานตอนล่าง ถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะคะ ได้แก่ กลุ่มตอนล่างหนึ่งนะคะ กลุ่มนครชัยบุรี ประกอบด้วยจังหวัดนครราชสีมา จังหวัดชัยภูมิ จังหวัดบุรีรัมย์ และจังหวัดสุรินทร์ค่ะ และตอนล่างสองนะคะ กลุ่มราชธานีเจริญศรีโสธร ประกอบไปด้วยจังหวัดศรีสะเกษ ยโสธร อำนาจเจริญ และจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ในส่วนของลายผ้าประจำจังหวัดในภาคอีสานตอนล่างหนึ่งนะคะ ได้แก่ จังหวัดนครราชสีมาค่ะ ผ้า หางกระรอกสีแสดนะคะ จังหวัดชัยภูมินะคะ ผ้าไหมมัดหมี่ขั้นขอนารีค่ะ จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ ผ้าหางกระรอกคู่และจังหวัดสุรินทร์นะคะ ผ้าลายโฮค่ะ และผ้าประจำจังหวัดของภาคอีสานตอนบนสองนะคะ ประกอบด้วยจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ ผ้าลายกาบแก้ว จังหวัดศรีสะเกษ ผ้าลีลาวายกดอกลายลูกแก้ว จังหวัดยโสธร ผ้าลายยศสุนทร และจังหวัดอำนาจเจริญ ผ้าลายตะขอสลับเสื้อค่ะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ